สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้กินข้าวนะจ๊ะ วันนี้มากิน มะขามดอง มะม่วง มะม่วงเปรี้ยว มะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้อ่อนจ้ะ อืม ทำไมแสงมันเป็นแบบนี้ แสง แสงจ้ามากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โห อันนี้ก็ดำปี โอเค ไม่เป็นไร เอ้า ไม่ได้ปิดนี่หว่า มาด้วยจ้ะมะม่วง มีน้ำจิ้มสองอย่างค่ะ อันนี้น้ำจิ้มปลาจ่อม ปลาจ่อมแบบไม่ได้ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ ใส่ พริกป่น แล้วก็ชูรส อืม จิ้มมะม่วง ไม่ได้ปรุงแต่งเยอะเพราะว่าถ้าเหลือก็จะเอาไว้กินข้าว <laughs> กินกับข้าว อืม มะขาม มะขามแช่อิ่ม ฝักใหญ่ใหญ่ มะขามก็เขาจะไปซื้อก็ก็เขาจะมี พริก น้ำจิ้มอ่ะเขาเรียกอะไรนะ พริกเกลือค่ะให้ อืม กรอบ แซ่บ ปลาจ่อมแบบ <coughs> เพื่อนบ้านให้พ่อมา พ่อก็เลยแบ่งมาให้ ถ้าบ้านๆทำเองแบบนี้นะคะ ปลาจ่อมปลาร้าจะ อร่อยนะ ชาวบ้านทำเองแบบนี้ เขาทำน้อยๆสะอาดๆแล้วก็ รสชาติก็จะดั้งเดิมหอมๆ อืม มันจะ ได้รสชาติความหอมแบบเหมือนกินสมัยเด็กๆอะเนาะ ดู <coughs> อร่อยอะ กินมะม่วงทั้งเม็ดเลยนะ สไลด์แบบหั่นบางๆค่ะ จะได้ความฝาดด้วย ได้ความฝาดก็จะ ตัดกันไม่ค่อยเปรี้ยว อืม แบบ ขนาดแบ่งครึ่งแล้วเนี่ย ยังใหญ่ <laughs> ใหญ่มาก อยากของเปรี้ยวก็ ก็กินได้ไม่เยอะเนาะ จะเก็บไว้กินอีก วันนี้กินข้าวก็ไข่เจียวก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ ให้ดูค่ะ ไข่เจียวง่ายๆ กินของเปรี้ยวเห็นมันสีสันน่ากินก็เลย เอามา เอามาแชร์ <laughs> อืม อ๋อ กรอบ เริ่มเปรี้ยวแล้ว เริ่มจะเข็ดฟันแล้วนะ เราจะต้องเก็บไว้กิน มีทั้งปลาน้อย มีทั้งกุ้งนะ ใน ใน ในปลาจ่อมอะ ปลาจ่อมบ้านๆ อร่อยมาก อืม ใครเคยกินบ้าง โอ้ยหยด อืม มะขามแช่อิ่มกับปลาจ่อมน่าจะไม่เข้ากัน <laughs> อืม ฝักใหญ่ๆเลยค่ะ อืม อร่อยค่ะ มาจ้ะ มาจ้ะ อืม ตาสว่าง เพราะว่า อืม พอแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว แช่ตู้เย็นไว้กินอีก กินแค่พออยากนะจ๊ะ เข็ดฟันละ มีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย